ในช่วงแรกเราได้ทราบถึงนโยบายและมาตรการของโรงเรียนกันไปแล้วนะคะ ในช่วงที่ สอง เดี๋ยวเราจะตามครูบิวและครูนิวไปชมขั้นตอนการจัดทำคลิปสื่อการสอนออนไลน์ของคุณครูกันนะคะ
ครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทราบนะครับเกี่ยวกับข้อมูลในการบริหารงานนะครับแล้วก็การจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิดของโรงเรียนอนุบาลกำแพงแสนไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็คงต้องขอรบกวนคุณครูนิวครับช่วยพาผมไปดูวิธีการทำงานเกี่ยวกับการอัดคลิปวิดีโอนะครับที่เราเอาไปใช้สอนนักเรียนในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้หน่อยนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการจัดการเรียนการสอนของคุณครูในช่วงโควิดกันเลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับไปกันเลยครับ
ค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูการจัดการเรียนการสอนของครูด้านในกันเลยนะคะ
ได้ครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในครับว่าทำคลิปวิดีโอเนี่ยจะสนุกแค่ไหนครับตามไปกันครับ ครับก็ตอนนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่ในห้องที่คุณครูครับได้มีการจัดเตรียมในการทำคลิปวิดีโอเพื่อจะใช้ในการสอนนักเรียนนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดครับแต่กระบวนการในการทำงานนั้นไม่รู้ว่าคุณครูนะครับมีกระบวนการอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราก็ได้เข้ามาดูตรงนี้ครับเพื่อที่จะได้ศึกษาและนำเป็นความรู้ที่จะไปใช้ในการประยุกต์ต่อๆไปนะครับเดี๋ยวก็ต้องให้คุณครูนิวครับช่วยพาเรานะครับเดินชมนะครับเกี่ยวกับกระบวนการการทำงานตรงนี้นะครับ
ค่ะ ถ้างั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ครับไปเลยครับ
A hospital or a park. Okay, so I have choice.
ครูสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ผมชัย Chainarong หรือบิวนะครับพอดีอยาก
ค่ะคุณบิว
จะมาพูดคุยกับคุณครูที่หนึ่งครับนะ
ค่ะเชิญนั่งค่ะคุณบิว
ได้ครับ เอ๊ะก่อนอื่นนะครับผมต้องขอถามคุณครูก่อนคุณครูชื่อว่าอะไรครับ
ค่ะ ชื่อคุณครูผักกาดค่ะหรือเด็กๆเนี่ยเขาจะเรียกว่า
อ๋อ
teacher ผักกาดค่ะ
ครับคุณครูนี่รับผิดชอบในกลุ่มสาระไหนอะครับ
กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศหรือว่าภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้ถ้าอย่างนี้เนี่ยคลิปวิดีโอของครูเนี่ยจะต้องออกมาสนุกสนานแล้วก็เด็กๆต้องชอบมาก
ถูกต้องมากค่ะคุณบิวใช่เลยค่ะ
ครับทีนี้เอ๊ะคุณผมสังเกตเห็นคุณครูหลายท่านทำนะครับก็จะมีโปรแกรมที่ใช้งานเนี่ยหลายโปรแกรมทีนี้ผมอยากทราบว่า
ถูกต้องค่ะ
อย่างของคุณครูประกาศนะครับคุณครูใช้โปรแกรมตัวไหนในการทำคลิปนะครับ
คุณครูใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า Keynote เสร็จแล้วเนี่ยก็ต่อด้วย วี แอล แอล โอ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สนุกสนานมาก
อืม
พอเราทำใน Keynote เนี่ยมันจะคล้ายๆ PowerPoint ใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่มันมีลูกเล่นที่มันมากกว่านั้น เสร็จแล้วเนี่ยเรามาใช้ วี แอล โอ ซึ่งเราสามารถที่จะ insert ภาพ ดุกดิกหรือเพลงทำให้เด็กเนี่ย enjoy กับการเรียนมากค่ะคุณบิว
อย่างนี้เนี่ยเด็กๆทุกๆคนคงต้องชอบคลิปวิดีโอของคุณครูมากแน่นอน
ชอบมากที่สุดค่ะซึ่งคุณครูภูมิใจมากค่ะ
อืมครับ ครูมีวิธีการส่งให้เด็กๆดูยังไงล่ะครับ
ก็ในแต่ละห้องใช่ไหมคะคุณบิว เราจะมีไลน์กลุ่มใช่ไหมคะพอถึงคาบคุณครูเนี่ยครูก็ส่ง เอ่อวิดีโอของครูเนี่ยเข้าไปใน ไลน์ Group เสร็จแล้วเนี่ยเอ่อเด็กๆเขาก็จะสามารถดูได้นะคะ
อย่างนี้เนี่ยก็หมายความว่าเด็กนักเรียนทุกๆคนนะครับก็จะได้รับตัวงานแล้วก็ความรู้ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับก็วันนี้ก็คงต้องขอขอบคุณคุณครูประกาศมากครับที่ได้มอบความรู้นะครับเกี่ยวกับการจัดทำคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ข้อแนะนำต่างๆที่จะเอาไปใช้ในช่วงของสถานการณ์โควิดแบบนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูตรงจุดอื่นกันต่อครับ
ค่ะคุณบิว
ติ Holiday โอเลี้ยง โอเลี้ยง โอเลี้ยงนะจ้าน้ำเย็น โอเลี้ยงค่ะและอย่าลืมกลับไปฝึกนะคะเด็กๆ เยี่ยมมากเลยนะคะโอเค
เก่งทุกคนเลยครับตบมือให้ตัวเองดังๆเลยโอ้น่ารักที่สุดเลย
นักเรียนหน่อยค่ะ
เรามาดูสาเหตุที่หนึ่งกันนะครับ Look at the first causes of soil pollution. Okay, so the first one, let's take a look at the second causes. The second cause is mining.
ส่วนเข็มยาวจะบอกนาที โดยที่บนหน้าปัดนาฬิกาจะมีเลขทั้งหมด สิบสอง ตัว
เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะครับ กิจวัตร
เพลงพื้นบ้านภาคเหนือที่นักเรียนจะต้องรู้จักนะคะก็คือ เพลงซอ
ครับก็วันนี้นะครับเราก็ได้ทราบนะครับเกี่ยวกับนโยบายต่างๆที่ท่านผู้อำนวยการนะครับได้มีการบริหารงานนะครับเกี่ยวกับช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับทั้งเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับและตลอดจนถึงคุณครูที่ได้มีการจัดทำคลิปวิดีโอนะครับก็ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับวันนี้ผมเองก็ใช้เวลามาพอสมควรครับก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
Hello, my name is Kitiphat Satangkhan. What do you like? I like pizza. I don't like fish. Goodbye.
วันนี้หนูจะมาอ่านคำศัพท์พื้นฐาน คำที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงคำที่ สามสิบ ค่ะ คำที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แก่ กอำกำ คำที่ ยี่สิบสอง ได้แก่ กอำกำ พอแองอแพง กำแพง
มามา เกอเกอ ตีตี เจียเจีย เมเม Hello, my name is Meilin.
Grade two section six number thirty. I'm feeling ill.
Have you got a cold?
No, I haven't. I have got a sore throat. Thank you.
พึงพอใจอยู่ระดับหนึ่งเพราะว่าเรายังเห็นภาพเด็กอะค่ะยังใส่ใจในการเรียนโดยศึกษาจากคลิปวิดีโอเด็กเข้าเรียนประมาณทุกครั้งนะคะสรุปแล้วเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปที่เข้าเรียนในวิชาที่ครูรับผิดชอบ
ไลฟ์สอนนักเรียนใน ไลน์นะครับก็มีนักเรียนนะครับที่ตอบรับแล้วก็ส่งงานทำได้ตามเป้าหมายที่ผมได้วางไว้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะสำหรับในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะก็ทำให้คุณตัวคุณครูเนี่ยนะคะได้รับการพัฒนาในด้านการทำสื่อแล้วก็ด้านเทคโนโลยีต่างๆนะคะก็คิดว่าน่าจะนำไปปรับใช้ในสถานการณ์ปกติเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยนะคะมีความสนุกในการเรียนแล้วก็ได้ใช้สื่อเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ
แล้วพอหนูทำไม่เป็นแม่แม่ก็ช่วยไปบอกคุณครู พอตอนเย็นคุณครูก็วิดีโอคอลมาได้ได้คุยกับคุณครูคุยกับเพื่อนๆเรียนออนไลน์ก็สนุกเหมือนกันแต่หนูอยากเจอเพื่อนๆอยากเรียนที่โรงเรียนมากกว่าค่ะ
เวลาเรียนออนไลน์ตอนเช้าเช้าคุณครูก็จะทำงานทำวิดีโอมา ให้นักเรียนทำค่ะทำลงในสมุดหรือใบงานค่ะ
นักเรียนสามารถเลือกเรียนในเวลาที่สะดวกได้นะคะ ก็สามารถที่จะมาดูคลิปย้อนหลังสิ่งใดหรือว่าเนื้อหาตรงไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนเนี่ยสามารถกดย้อนดูเพื่อเป็นการทบทวน แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ
มะขามคู่งามเด่นเป็นสง่า แหล่งวิชาอนุบาลกำแพงแสน ศิษย์เรียนดีมีครูเด่นรู้ทั่วแดน กำแพงแสนวัดสว่างชาติเรา